สส.กุ๊กยศวัฒน์พร้อมนายอำเภอท่ามะกาตรวจสอบน้ำเสียจากโรงงานชื่อดังพบปล่อยไหลลงคลองซอยชลประทานส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งทั้งวัดชุมชนนายยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์หรือสส.กุ๊กสส.จังหวัดกาญจนบุรีพรรคภูมิใจไทยเขต 3 เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาผมได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าบริษัทโรงงานอุตสาหกรรมการเกษตรและปศุสัตว์ขนาดใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลอุโลกสี่หมื่นอำเภอท่ามะกาได้ปล่อยน้ำเสียลงคลองชลประทาน ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วบริเวณระยะทางกว่า 10 กิโลเมตรดังนั้นจึงประสานนางอรทัย วงศ์วัชรมงคลนายอำเภอท่ามะกาอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่ส่วนสิ่งแวดล้อมสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกาญจนบุรีรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และชาวบ้านร่วมเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงบริเวณหลังวัดจันล่าสุขสุวรรณปรากฏว่าพบน้ำที่อยู่ในบ่อบำบัดของโรงงานที่ยังบำบัดไม่เสร็จเป็นน้ำเน่าได้ไหลรั่วซึมออกจากบ่อลงสู่ลำคลองส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วบริเวณจริงตามที่ได้รับการร้องเรียนจากมลพิษทางอากาศได้สร้างความเดือดร้อนให้กับพระสงฆ์สามเณรวัดจันล่าสุขสุวรรณรวมทั้งโรงเรียนและชุมชนเป็นอย่างมากชาวบ้านใช้น้ำในคลองชลประทานก็ได้รับความเดือดร้อนไปด้วยเช่นกันหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณคลองชลประทานแล้วเสร็จผมจึงประสานไปยังบริษัทเพื่อให้นำพาเข้าไปตรวจสอบบ่อบำบัดต้นเหตุที่อยู่ภายในบริเวณของโรงงานดังกล่าวพบว่ามีกลิ่นเน่าเหม็นอย่างรุนแรงจนเข้าไปใกล้บ่อบำบัดไม่ได้จากนั้นจึงเข้าประชุมหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ต้องประชุมของทางบริษัทซึ่งทางบริษัทได้นำเสนอในที่ประชุมว่าได้แก้ไขปัญหาอะไรไปบ้างแล้วพร้อมกับสรุปขั้นตอนการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมให้ทราบใน10ขั้นตอนหลังจากดำเนินการแล้วเสร็จวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 จะนัดการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งต่อไปปัญหาโรงงานปล่อยน้ำเน่าเสียลงในคลองชลประทานไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกแต่เกิดขึ้นมานานแล้วโดยเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาผมได้นำปัญหาดังกล่าวเข้าหารือในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 20 มาแล้วครั้งหนึ่งผมในฐานะเป็นสสในพื้นที่จึงขอฝากไปถึงกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดช่วยเร่งรัดให้ทางโรงงานแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติให้ได้โดยเร็วผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่นายยศวัฒน์มาไพศาลศรีหรือสส.กุ๊กสส.จังหวัดกาญจนบุรีพรรคภูมิใจไทยเขต 3กลับจากลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาข้างต้นแล้วเสร็จได้นำรูปภาพสภาพน้ำเน่าในคลองชลประทานและภายในบ่อบำบัดน้ำเสียมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่าปลายังตายควายยังไม่ยอมลงน้ำนักเรียนยังเรียนในห้องเรียนไม่ได้พระที่วัดบอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนแฮชแท็กแล้วชาวไร่ชาวนาจะอยู่กันอย่างไร วันนี้ผมพร้อมท่านนายอำเภออุตสาหกรรมจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแฮชแท็กและตัวประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแฮชแท็กจากน้ำเน่าเสียของโรงงานแห่งหนึ่งในตำบล อุโลก40,000ที่ส่งลงลำห้วย ระยะทางกว่า 10 กิโลเมตรจนถึงวัดโรงเรียนจันลาดตำบลหนองลานแฮชแท็กเข้าตรวจสอบและประชุมหาทางแก้ไขครั้งที่ 3 โดยหลังจากโพสต์ได้ไม่นานมีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก